คุณผู้ชมครับแนวคิดในการเสริมเขี้ยวเล็บทางการทหารในดินแดนตะวันออกไกลสะท้อนให้เห็นผ่านการแถลงข่าวของรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียครับ
Сплошной зоны контроля надводной обстановки вдоль островов Курильской гряды. С декабря 2022 года на острове Парамушир на боевое дежурство заступил дивизион берегового ракетного комплекса «Бастион».
นี่คือโฉมหน้าของระบบขีปนาวุธป้องกันชายฝั่งบาสเตียนที่จะทำหน้าที่คุ้มกันรัสเซียจากภัยคุกคามในน่านน้ำแถบแปซิฟิกเหนือนะครับโดยเฉพาะการช่วยเสริมเขี้ยวเล็บรัสเซียตามแนวหมู่เกาะคูริลเนื่องจากมีพิสัยการยิงได้ไกลถึง500 กิโลเมตร กระทรวงกลาโหมรัสเซียยังจัดส่งอาวุธล้ำสมัยไม่ต่ำกว่า 400 รายการให้มณฑลทหารตะวันออกของรัสเซียตลอด 1 ปีที่ผ่านมาด้วย โดยการเพิ่มขีดความสามารถทางการทหารในดินแดนตะวันออกไกลก็ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของพื้นที่บริเวณนี้ได้เป็นอย่างดีครับ รัสเซียติดตั้งระบบขีปนาวุธป้องกันชายฝั่งบาสเตียนบนเกาะพารามูชีทางตอนเหนือของหมู่เกาะคูริลนะครับให้เหตุผลว่าเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือกับการขยายอิทธิพลของสหรัฐและการปิดล้อมรัสเซียกับจีนในเอเชียแปซิฟิกเนื่องจากสหรัฐได้สร้างกลไกความมั่นคงรูปแบบใหม่และผนึกกำลังด้านการทหารกับพันธมิตรในเอเชียมากขึ้นย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาคมปี 2021 ไม่กี่เดือนก่อนสงครามในยูเครนจะปะทุรัสเซียก็ได้ติดตั้งระบบขีปนาวุธป้องกันชายฝั่งบนเกาะมาทัวด้วยครับหมู่เกาะคูริลมีความสำคัญอย่างไรพื้นที่บริเวณนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญขั้นกลางระหว่างญี่ปุ่นกับรัสเซียนะครับแล้วก็อยู่ในวังวนความขัดแย้งของทั้งสองประเทศมายาวนาน นับตั้งแต่กองทัพสหภาพโซเวียตยึดแนวหมู่เกาะคูริลเอาไว้ทั้งหมดหลังจากญี่ปุ่นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อปี 1945 ครับพื้นที่พิพาทของรัสเซียกับญี่ปุ่นก็คือ 4 เกาะทางใต้ของหมู่เกาะคูริลอยู่ในวงกลมตรงนี้นะครับเป็นจุดที่พิพาทกันเนื่องจากทั้งสองประเทศต่างอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่บริเวณนี้ครับ การขยับตัวของกระทรวงกลาโหมรัสเซียในครั้งนี้เกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะเดินทางไปปรากฏตัวในกรุงเคียฟของยูเครนนะครับทำให้เขากลายเป็นผู้นำญี่ปุ่นคนแรกในรอบกว่า 70 ปีที่เดินทางเยือนพื้นที่สงครามนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 การเดินทางเยือนแบบไม่แจ้งกำหนดการล่วงหน้าของคิชิดะถูกมองว่าเป็นการกลบความสนใจการประชุมสุดยอดสีปูตินในกรุงมอสโกด้วย ขณะที่การส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด2ลำของรัสเซียบินเหนือทะเลญี่ปุ่นในช่วงที่คิชิดะเดินทางเยือนยูเครนก็ยิ่งทำให้อุณหภูมิความขัดแย้งในภูมิภาคร้อนแรงมากขึ้นแม้ว่าการซ้อมบินของเครื่องบินทิ้งระเบิดรัสเซียจะถูกจัดขึ้นอย่างถูกต้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศเหนือน่านฟ้าสากลก็ตามครับ ความกังวลของญี่ปุ่นเกี่ยวกับพื้นที่พิพาทหมู่เกาะคูริลเพิ่มมากขึ้นหลังจากสงครามในยูเครนเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับ เนื่องจากหมู่เกาะแห่งนี้เป็นจุดเปราะบางอีกจุดหนึ่งของภูมิภาค และรัสเซียกับญี่ปุ่นก็ยังไม่สามารถลงนามในข้อตกลงสันติภาพได้สักทีครับ แม้ว่าการเสริมเขี้ยวเล็บในดินแดนตะวันออกไกลไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ความสัมพันธ์ที่เปราะบางแบบนี้ก็ยิ่งทำให้โอกาสการเผชิญหน้าเพิ่มมากขึ้นนะครับ คุณวันวิสาคุณเจษฎาหลังจากก่อนหน้านี้รัสเซียก็เคยตอบโต้ญี่ปุ่นที่ใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ ด้วยการถอนตัวออกจากข้อตกลงต่างๆ ที่อยู่ในเรื่องของหมู่เกาะคูริลไปแล้วด้วยครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์ค่ะ
ขอบคุณครับ